ก็ Foton Truck นะครับ ต่อไปแล้วก็มี JAC แล้วก็ Shacman นะครับ อันนี้ผมเข้ามาใน Foton Select Engine นะครับ ก็จะมีเครื่องนะครับ มากมายนะครับ ก็ใช้เครื่องตัวไหนก็เข้าตัวนั้นนะครับ ใช้เครื่อง Weichai ก็เข้า Weichai นะครับ โอเค อันนี้ Engine อันนี้ ABS นะครับ เข้าได้เยอะนะครับ ถ้าใช้กล่องบอสหรือกล่องเดลพายนี่มันจะมีเข้าแยกอีกตัวหนึ่งนะครับ มี HD Foton มี JAC Shacman นะครับ โอเค ในส่วนตรงนี้ผมนะครับ ต่อมาก็ JAC นะครับ รองรับภาษาลาวนะครับ ก็เครื่องวิเคราะห์ตัวแค่ราคาไม่เกิน 25,000 นะครับ รองรับภาษาลาวด้วยนี่ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ของเครื่องสแกนที่มีภาษาลาวนะครับผม นะครับ ระบบ Electric Control System ระบบควบคุมไฟฟ้า แล้วก็จะมี Engine ABS นะครับผม ดูดิ มันดูรถจีนนี่ครับ มันใช้เครื่องแบบ เครื่องเหมือนกัน แต่ผลิตคนละแบรนด์นะครับ แต่จะมีตัวหลักๆ Weichai Cummins ใช้กล่องบอส โอเคนะครับผม